บายดีทุกคน กำลังเกลือหมูเนาะ ใกล้คลอดเลยค่ะหมูขาว มาเบิ่งว่า ประมาณนี้เนาะ เกลือค่ะ ขาวหยวกเนาะ นี่ ประมาณนี้เนาะ ใกล้คลอดแล้วเนาะนมโยดเลย คาดว่าอาทิตย์นี้คือสิออกเนาะ น้องขาวออกบ่ ยับไปแน่เว้ย ยับไปแน่ยับไปแน่อุ้ยบ่ได้ยับมันจะได้ ซองเบิ่งขาวดำ สมุน saosee อีกแล้วทุกคน นุ่มโยดแห้งเลยทุกคน นี่ อืม อืม ประมาณนี้เนาะเกลือหมูก็ได้ เกลือแบบบานๆเฮานี่แหล้ว อยากรู้ว่าผู้ที่เลี้ยงทั้งนั้น เอาหยังเนาะเกลือนี่ต้องเอาห้ำเนาะ ห้ำผสมกับน้ำมวกเด้อทุกคนเด้อ หรือว่าน้ำธรรมดาก็ได้เติมกันเนาะ ดูด น่ารู้ดูดขนาดนั้น ยังพามาทานีดูดบ้านหดตักหัดหมูแม่ลูกอ่อนสับเพิ่นเบิดก่อนเลย พากันนอนจุ่มกันทุกคน นั่นนั่นนั่นลูกเพิ่น ลูกเพิ่น ไป มาเบิ่งกันเลยทุกคน อืมอืม หมูน้อยตัว โอ้ยนอนรื้อระสายทุกคนพุ่น นอนอุยุอัญญะ แม่เพิ่นก็ดูดรวบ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  อาทิตย์นี้คือสิออกแล้วแม่ขาวหั่นน่ะ อาทิตย์สิมาบ่อาทิตย์นี้ ถ้าบุญรอดบ่ได้มาอยู่นำเขาเด้อทุกคนเด้อ บุญรอดนั่นกลับเมื่อเฮือนหาเฮือน saosee พู้น มันก็แอบเลียห้ำให้ทุกคนลูกหมูน้อยๆนี่ พากันแอบเลียห้ำเลย เลียห้ำเป็นเสยว่ะโอ้ อืม เอาเอาเอาตัวนี้มาเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยถือห้างหมดว่ะ โอ้ยโอ้ย นอน ไปนอนจุ่มกันไอ้หมูน้อยมักนอนจุ่มกันนอนเต็งกันเนาะ ปานไหนแม่นแม่สาวเนี่ย อืมประมาณนี้ทุกคน เครือไปสิแล้ว ตามภาษาจ้า <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อ เข้ามาให้กำลังใจเนาะ บ๊ายบายเด้อ